เมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมาสทิงพระเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองและก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญทางการค้าอยู่ติดชายฝั่งทะเลตะวันออก ชุมชนท่องเที่ยวตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวด สามารถที่จะมาเที่ยวได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นวัฒนธรรมภาคใต้ที่มีคุณค่าของชุมชน
จุดไฮไลท์ของชุมชนท่องเที่ยวนี่คือไหว้พระเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมาไหว้พระ จุดแรกวัดต้นเลียบสถานที่บ้านเกิดหลวงปู่ทวดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่มากราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลชีวิตก็รากฐานมั่นคงนะครับถ้าอยากได้การเรียนการงานการเงินก็ไปกราบไหว้ที่อุโบสถวัดดีหลวงสถานที่ที่สามเราจะไปสำนักสงฆ์นาเปลกราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลด้านเลี้ยงลูกให้สุขภาพแข็งแรงวัดพะโคะเนี่ยเป็นที่หลวงปู่ทวดจำพรรษาได้บูรณะวัดให้รุ่งเรืองมาไปกราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลด้านทำชีวิตให้รุ่งเรืองนะครับ ถ้ำเขาคูหานะครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับอายุ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีเป็นถ้ำที่ว่าขุดเจาะโดยมือของมนุษย์ซึ่งทางศาสนาพราหมณ์และก็ศาสนาฮินดูนะครับทำกิจกรรม
วัดต้นเลียบเนี่ยเป็นสถานที่ฝังรกของหลวงปู่ทวดเทียบได้ว่าเป็นบ้านเกิดของท่านมีต้นเลียบขนาดใหญ่อายุประมาณห้าร้อยปีถือว่าเป็นต้นไม้ลุกขมรดกของแผ่นดินที่สำคัญที่มีคุณค่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็มาสักการะสถูปที่ฝังรกหลวงปู่ทวดซึ่งอยู่บริเวณโคนต้นเลียบพร้อมด้วยโรครกของหลวงปู่ทวดท่านใดมาขอพรก็จะได้อานิสงส์ในเรื่องของรากฐานชีวิตมั่นคงเพราะที่นี่คือที่ฝังรกรากฐานของหลวงปู่ทวดนะครับท่านที่เดินทางมาสักการะท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วต้องการจะมีการเรียนที่ดีการงานที่ดีการเงินที่ดีเนี่ยต้องไปที่วัดดีหลวงเพราะวัดดีหลวงเนี่ยเป็นสำนักเรียนของหลวงปู่ทวด
ในส่วนของวัดดีหลวงแห่งนี้นะครับเดิมทีเนี่ยชื่อว่าวัดกุฏิหลวงต่อมาภายหลังก็ชื่อว่าวัดเจดีหลวงก่อนแต่ด้วยความเป็นคนใต้ก็อาจจะเรียกไอ้รัดสั้นหมดก็เหลือเฉพาะดีหลวงก็สร้างมาแต่สมัยอยุธยามีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาเป็นสำนักเรียนแต่ที่สำคัญโบราณสถานที่อยู่คู่กับวัดเป็นของเดิมแท้แน่เลยก็คือองค์พระประธานที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มหิ้วนกชื่อหนึ่งก็หลวงพ่อยิ้มชื่อหนึ่งก็พระหิ้วนกอีกชื่อหนึ่งก็หลวงพ่อเหลือถามโยมว่าทำไมเรียกหลวงพ่อยิ้มเอาแต่แรกอาจารย์เออตาว่าข้าไปในโบสถ์มันปลายิ้มให้นะที่ก็เห็นอย่างนี้เพราะว่าจิตมันเกิดความสงบโยมอีกคนหนึ่งเรียกว่า พระหิ้วนก พระหิ้วนกก็คือพระประธานตรงนี้พระหัตถ์ข้างซ้ายมีหกนิ้วผนวกกับหลวงพ่อเหลือก็คือนิ้วเหลือไปจากพระองค์อื่นๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นโยมช่างสายนี้แสดงว่าเขาถึงธรรมะเพราะมีปริศนาธรรมขั้นสูงแฝงอยู่ในองค์พระเลยหกนิ้วก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายใน
ก็ตรงนี้แหละเป็นสถานที่พญางูขายลูกแก้วให้หลวงปู่ทวดตอนไปไปเบาะ นะตอนนั้นแม่จันพ่อหูก็เอาลูกน้อยมาทำนาก็คือหลวงปู่ทวดทำนาเสร็จก็ขึ้นมาดูลูกน้อยที่ผูกเปลเอาไว้ขึ้นมาถึงเห็นพญางูรัดเปลอยู่ไล่เท่าไหร่พญางูไม่ยอมไปสักพักพ่ออูก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พญางูออกไปจากตรงนี้พญางูก็เลยอันตรธานหายไปโยมมาถึงเห็นลูกแก้ววางอยู่ก็ดีอกดีใจว่าได้ลูกแก้วสารพัดนึกเป็นที่มงคลครั้งแรกของหลวงปู่ทวด
วัดพะโคะนี้อยู่ในหมู่ที่หกตำบลชุมพลสมัยก่อนนี้เราเรียกว่าเขาพุทธศรีหิงเขาบรรพตวัดพระโคตมะหรือว่าวัดพะโคะที่ญาติโยมเพี้ยนเป็นมาวัดพะโคะเป็นวัดหลวงมาก่อนใช้ชื่อว่าวัดพระราชประดิษฐานสร้างแต่พศห้าร้อยโบราณวัตถุก็คือเจดีย์ศาลาตัดสินความเป็นสิ่งสำคัญที่คู่กับวัดก็ได้เห็นพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุเป็นพระธาตุแห่งพระพะโคะที่สถานที่อย่างนี้เป็นที่สถานสถิตและก็เก็บของสำคัญเอาไว้ให้กับเด็กชายปูหรือหลวงปู่ทวด
นักท่องเที่ยวหรือคณะศรัทธาที่มาอย่างวัดพะโคะเนี่ยไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมาสักการะกุฏิของหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นที่ประดิษฐานลูกแก้วคู่บารมีของหลวงปู่ทวดและไม้เท้าคู่บารมีเช่นเดียวกันครับผมนี่คือสองสิ่งสองอย่างที่อยู่คู่มาแต่ครั้งโบราณกาล นอกจากเส้นทางศรัทธาสักการะแล้วเนี่ยยังมีวิถีโหนดนาเลของพื้นถิ่นนี้โดยเฉพาะเส้นถนนหลังวัดต้นเลียบเนี่ยก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีความสำคัญชาวบ้านร่วมกิจกรรมในการทำบุญตักบาตรปีใหม่โดยเฉพาะของที่ไทยเนี่ยเราเน้นของสดที่ห่อใบตองนำไปสู่วิถีชีวิตที่เห็นได้แบบโบราณแล้วก็จะมีเสื่อนั่งและเป็นแนวแล้วก็พระคุณเจ้าก็จะรับบิณฑบาตเสร็จก็จะให้พรบรรยากาศตอนเช้าสำหรับถนนทิวตาลที่สวยงามของเรานั่นเอง
โหนดนาเลคือเราทำนาแล้วก็มีต้นตาลเยอะ ซึ่งตาลโหนดเนี่ยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มดาวลายทำน้ำตาลสดหรือว่าน้ำตาลเว้นนะครับนักท่องเที่ยวที่ว่าเข้ามาหรือว่าไปชมกลุ่มดาวลายก็มีของฝากติดไม้ติดมืออยู่นะอีกสถานที่หนึ่งร้านอาหารของนายยายเอิมนะครับอาหารก็แบบพื้นบ้านครับยังมีสถานที่นั่งชมวิวจุดเช็คอินซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามมากครับนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ต้องประทับใจมากเลยครับ
ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะ ก็มาที่นี่ก็มากินลูกตาลลอยแก้ว น้ำตาลสดขนมดูดี แล้วก็ข้าวพองอะไรเนี่ย ถ้าไม่มากินที่นี่ใช่ไหมมาไม่ถึงวัดต้นเลียบค่ะ ของที่อื่นของข้างนอกอ่ะเราไม่กล้าพูด เพราะเราไม่รู้ว่าของก็ทำยังไง แต่ถ้าของที่วัดต้นเลียบนี่ทำมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ลูกตาลลอยแก้วก็กินแล้วหวานชื่นใจ หวานเจี๊ยบหอมกลุ่นเลย หอมน้ำตาลโหนด